ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับลูกน้องนะครับไม่มานะครับพี่น้องครับสงสัย อยู่ นวะเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ก็เป็นภาระให้ผมนะครับทีนี้ นะครับภาระอย่างดีเลยแหละ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ มาแล้ว นะครับน้ำก็หกอะไรบ้างนะครับน้ำก็ไม่มีหัวอาหารก็ไม่มี นะครับวันนี้ก็เลย นะครับนี่แหละครับโอ้ยนะครับลูกน้องโกหกแล้วนะครับผมนี่แหละครับ เซียนจระเม็ดนะครับไม่ใช่เซียนเม็ดแล้วนะครับอ้าวก็คงจะ เอาหัวอาหารนะครับให้กับนกนะครับเดี๋ยวไปเอาลงมาดูก่อนนะครับ มีตัวหนึ่งเมื่อวานนี้ ครับอาหารมันหมดนะครับโอ้ย ผมก็ต้องได้มาทำให้อย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าเนาะนี่เนาะมาดูอะไรให้นะครับ สูตรอะไรอีกเนาะนี่ สูตรกะเพรา เหลือหอมเหลือพริกนะครับ เอา <laughs> มาผัด <laughs> นะครับเอ้ยเอาละครับผมทีนี้ เอากลายเป็นว่าผมมีนกสองบ้านนะครับทีนี้นะต้องได้มาดูแลนกให้อีกครับ ยังไม่มาอีกโอ้ยไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ นึกว่าจะมา เนี่ย หัวอาหารเอ้า น้ำ หัวอาหารเต็ม มีผัก แสดงว่าเขาเตรียมให้ผมไปหาพริกหาหอมมาใช่ไหมครับเนี่ยครับหั่นใส่ใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้ย น้าทำไม ไอ้เจ้าเม็ดไม่มาเลยครับน้านี่ ครับมีน้าท่านหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อ๋อน้าเป็นคนให้โอ้ครับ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  โอเคแล้วอย่างนี้ก็ช่วยผมหน่อยนะผมเอาหัวอาหารมาให้แล้วครับนี่ นะครับนี่น้านี่นอนอยู่นี่ครับผม เอ้า <laughs> เอ้า ผมนึกว่าใครครับโอ้ยเอาเซนเวสสวัสดีครับโอ้ยมาจริงๆครับพี่น้องครับ
ฮ่า
โอ้โหถึงกี่ทุ่มกี่ยามเซียนเมื่อคืนนี่
ตีห้าแล้วครับ
ตีห้า โอ้โหอยู่ยาวไหมทีนี้จะมาอยู่ยาวไหมนี่
เงาอ่ะ
อยู่ยาวก่อนเนาะพักก่อนนะครับเพราะว่า
แต่ว่าที่เงาปานใดก็ยังบ่รู้กัน
อ่าก็ เท่าที่อยู่ได้เดี๋ยวก็คงจะกลับไปอีกใช่ไหมดูแล้ว
อืม
ฮะ ยังใช่ไหม <laughs> เออก็มาดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราก่อนช่วงนี้เออมาดูแลท่านก่อนเนาะค่อยกลับคืนไปเนาะเซียนเนาะมีจุดประสงค์ว่าถ้ามาแล้วไม่มีปัญหาจะพาไป อ่าต่อนกภูเขา ชอบไหมที่นู่นเห็นว่าไปกับทีมงานอะไรนะ เห็นว่าไปอ่าแถวไหนภูเขาเซียน
ไอ้ สระบุรีครับวิหารแดงวิหารแดง
สระบุรีวิหารแดงเป็นไงนกที่นั่น
ก็บ่ต่างจากบ้านเฮาปานใดดอก
เนอะเหนียวเหมือนกัน
มันเหนียว
อ่าเห็นว่าไปอยู่นั่นเห็นว่า ส่วนมากจะหมานคนเดียวเลยส่วนมากเลย
อุ้ยแบบว่าผู้ใดผู้ใดผมก็สิเงิดด้วยกันเลยเว้ยเขามามันเป็นนกสายไฟมันได้ไง บ่ได้ปล่อยคาลมคาแลมดอก
ยังไงหมายถึงว่าเอาไม่ไม่เดี๋ยวพูดถึงนกภูเขาก่อนเห็นว่าฮิตฮอตเลยตอนนั้นนะ
นกภูเขานี่อุ้ย ไปแบบ เทียนสายไฟหลายอันบ่บัดนี้จ้ะเนาะ
ครับ
แล้วไป ไปเล่น ป่าแบบนั้นภูเขาแบบนั้นน่ะ นกมันก็จะเข้าร่วมเด้อบ่บัดนี้เอาก็จะเข้าร่วมเนาะบ่คือสายไฟสายไฟแป๊บเดียวเข้าร่วมเข้าร่วมเนาะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ภูเขาแบบนั้นก็ เครื่องมือนี่สามสี่ไม้แล้วเพิ่นใหญ่อะ
โอ
มัน้ก็นกมันก็เห็นมันก็ มันก็คนละอย่างกับนกสายไฟนกเห็นมันก็เปิดอะไร
เอ้าแต่ว่าสายไฟเขาก็ย้ายบ่อยเหมือนกันนะแต่ว่ามันยังไงมันต่างกันยังไงทีนี้พอสามสี่ไม้สามสี่ไม้กับสายไฟสามสี่ไม้กับต้นไม้นี่มันแตกต่างกันไหมเซียนเห็นสภาพไหม
โอ้ต่างกันหลายครับกลัวว่าแบบ
มันเป็นยังไง
โยนขึ้นเอาก็จะเข้ามาเอาก็จะเข้ามาร่วมก็จะเข้ามาเถียงไกลๆมาตีวนวนไปวนมาอย่างเอาบัดนี้บางตัวก็บ่เข้าร่วมเลย
อ่า
เถียงอยู่จังซั่นล่ะ
อืมอันนี้คืออาจจะย้ายเพราะว่านกมันไม่เข้าแต่ถ้าอ่าไม้เอ้ยแต่ถ้าเป็นสายไฟทีนี้ทำไง
แม่นเพราะว่า สายไฟก็
ทีนี้สามสี่ไม้ก็คือเข้าร่วมทุกไม้ไหมหรือว่ายังไงหรือ
น้อยละสิครับที่สิบ่ร่วม
โอ้แสดงว่าเข้าร่วมร่วมเกือบจะทุกไม้พูดง่ายๆอ่า
มันเขามาจับกลางสายสายบนจังซี่บ่ล่ะนกเฮาเห็นแล้วดึงแล้วแม่นบ่ล่ะ
อ่า อ
ดึงแล้วห้างเที่ยวก็บินืขึ้นหัวเสาแล้วก็โดดเลยจังซี่
ม อืมก็คือพูดง่ายๆว่านกก็คือถ้าอยู่ไกลคืออยู่ไกลเลยใช่ไหมนกสายไฟนี่
แม่นครับ
ถ้ามาใกล้ก็คือสายไฟเลย
เข้าร่วมเลย
โอ
มันตั้ง้กับต้นไม้ต้นไม้โซสิวนหน้าวนหลังวนหน้าวนหลังเข้ามาโซสิโดดอยู่นั่นบัดนี้ บางคนก็แบบว่า ใส่ไม้หนึ่งที่นกต่อขันขึ้นสิบกว่าคำที่นกป่าเข้ามาต้นข้างๆเถียงไปเถียงมาอยู่จังซี่บ่ล่ะ
อ่า
สามสิบนาทีมันบ่เข้าร่วมมันบ่เหยียบ ง่ายจังซี่แหม
อื
คันแม่นบ้านเฮานี่เว้ยคันเดียวเข้ามาจังซี่มันต้องรอแล้วแม่นบ่ล่ะ
ม อ่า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 ก็เลยทีนี้ก็เลยพอไปภูเขานี่พลาดไหม มีมีพลาดไม่ได้สักแต้มไหมมีไหม
ผมไปภูเขา โอ้ผมได้ไปสองเที่ย ได้
ติดไม้ติดมือมาไหม
ได้เที่ยละสองตัวผม
อู้ภูเขานี่ใช่ไหม
ไปวิหารแดงนี่แหละไม้
ได้ไปสองครั้งได้ครั้งละสองตัว
แม่นไม้วิหารแดง
อืมก็คือไปแค่สองครั้งเอง
แม่นครับ
อ่าได้มาที่นี่ก่อน <laughs> ขยี้ครับผมก็ขยี้เนาะ โอ้สรุปว่า พูดยังไงว่าอ่าพอเซียนสายไฟไปใส่ป่าเนี่ยก็คือจะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมเซียน
แม่นครับใจฮ้อน บ่รอไงคือว่านกสายไฟมันได้ง่ายแล้วนกต้นไม้มันได้ยาก
อืม
บ่ได้บ่ได้กูก็บ่งึดล่ะกูก็เอาออกอย่างเดียวนี้อย่างเดียวจังซี่แหมื
อ มครับ
เขาล่าแต้มจังซี่นะ
อ่าประมาณนั้นก็พูดง่ายว่าจะติดนิสัยที่ใส่สายไฟอยู่
แม่น
ใช่ไหม อ่าครับครับมันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าบางคืออย่างเช่นพวกเราเนี่ยเนาะต่อ ต่อคือเราชอบแช่
แม่น
พอเราไปเจอย้ายหมายบ่อยเราก็ไม่ชินเหมือนกันทีนี้
เอ้ยตอนแรกไปนี่เขาเจ้าพากันสิบนาทีใหญ่ยี่สิบนาทีใหญ่เอ้า ตายนกมันสิเข้ากันจังได๋นกมันสิเข้านี่มาเห็นนกเข้าบัดนี้ขันขึ้นที่หาค่ำปุ๊บเข้ามา
อ่า
คู่สองสามสาวโดนเหยียบปั๊บ ทำ
อืมแค่นั้นเอง
เอ้าว่าสิได้กูได้ง่ายแต่ว่า
แสดงว่าเซนเว่นนี่เคยอ่าพูดง่ายว่าทดลองใส่สายไฟมาแล้วใช่ไหมก่อนที่จะมานี่ใช่ไหมนี่
แม่น
หลังๆมานี่สลับกันเลยใช่ไหมทั้งสายไฟทั้ง
แม่นครับ
ทั้งสายไฟทั้งพุ่มไม้ใช่ไหมทั้งต้นไม้เนี่ยเนาะ
แม่นครับ
อ่าแต่ก่อนที่จะมานี่ครั้งล่าสุดไปใส่อะไรต้นไม้หรือสายไฟ
ครั้งล่าสุดครั้งล่าสุด
สายไฟ ไหม
แม่นครับ
อืม
ครั้งล่าสุดนี่ที่ผมได้มาผมได้มื้อนั้นผมได้หก เจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้ม โอ้โหครั้งแรกในชีวิตเนาะถ้าเกิดมาเอ่อถ้าเกิดอ่าอยู่ต่ออยู่ตามบ้านเราเนี่ยเจ็ดแต้มเนี่ยถือว่า ลงกินเน็ตบุ๊กได้เลย
บ่คือว่าบ้านเฮานี่นะ เอาอังสิไปเอามื้อละโตนี่ก็ขอให้มันได้เถอะ แบบว่าออกไปคือว่าได้ออกไปคือว่าได้เลยนี่
อืม อ่า
อาทิตย์นึงออกสองมื้ออังสิได้สองตัวอังสิโอ้เก่ง
ถือว่าสุดยอดแล้วอ่าไม่คือไม่ต้องสองตัวหรอกแค่ออกครั้งหนึ่งได้แค่ตัวเดียววันเดียวใช่ไหมก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
แม่น ถือว่าเก่งแล้วบ้านเฮา
นกต่อใช้ได้แล้ว อืม ไหนล่ะมีนกจาก ทางภาคกลางมาดูสักตัวไหมล่ะเซียน
นี่เด้
เอามาดูสิโอ้ยว่าอยู่ตัวไหนไม่รู้นะครับผมก็ อ่านั่นอันนี้ เลี้ยงมานานหรือยังหรือว่าเพิ่งได้มาเซียนหรือยังไง
ได้มาก่อนที่ผมจะกลับมาตอนหาอาจารย์ตอนนั้นไหมได้ก่อนที่จะมาตอนนั้นมือนึง
อ๋อ ครับอันนี้เป็นนกที่ไหนค่ายไหนนี่นกแถวแถวไหน
นกหมู่บ้านลมลื่นข้องเจ็ดครับ
โอ้นกเป็นนกของเจ็ด
ครับแต่ว่าอยู่ฝั่งบางหน่อย
โอ้
อยู่เขตอยู่จ้ะ
เป็นนกอะไรยังไงนี่ถึงเราได้เอามาด้วยนี่เลี้ยต่อได้เยอะๆนี่เก็บได้ตัวเดียวนี่เหรอ
แม่นครับมันเป็นนกกุ๊กนึงแล้วก็ผม ผมเบิ่งกับผมว่าผมมักละ
อืมเป็นนกหนึ่งกุกเสียงอะไรนี่
เสียงกลางครับ
หองไหมหรือกลางนวลหรือหรือกลางพอดีธรรมดา
กลาง กลางบ่หวงกลางนวลๆอาจารย์
อ๋อกลางนวล อ๋อ อืม ไม่หางหักไม่อะไรไม่ดิ้นเลยใช่ไหมนกตัวนี้เซียน
แม่นครับนิ่งตั้งแต่มือได้มาเลย
ขันหรือยังอยู่อยู่ที่ห้องพักโอ้ขันแล้ว
ได้ สามมือขันทั้งขันทั้งเรียกแล้วตอนนี้
อืม ก็เลย เอามาลองดูใช่ไหมตัวนี้
ครับ
อืมแต่ว่า ตัวนี้ สวยนะถือว่าคล้ายๆนะครับโซน โซนนกบ้านเราอยู่ คล้ายๆนะแต่ไม่ใช่สีไม่ใช่ครับสียัง ออกอ่าขาวๆอยู่
แม่นครับสีมันจะออกขาวๆอยู่
ครับใช่มันไม่ใช่นกบ้านเรา
ถ้าเกิดนกตัวนี้ถ้าเกิดเป็นนกแดงนี่โอ้ยก็คล้ายๆนกบ้านเฮาเลยแหละผมว่า
อืมใช่ครับมันจะออกขาวๆหัวก็จะออกขาวๆนะครับ ซึ่ง แปลกตานะครับผม นะแปลกตาครับนกแถวบ้าน นะครับ นี่แหละ โอ้ มีคารมไหมนี่
ผมได้ยินมันโยนแต่ว่ามันมันมีคู่หนุนล่ะแต่ว่าแห่งสีจักสีหลายสีหน่อยล่ะครับเพราะมันปล่อยเขาล่มอยู่ตัวเดียว
อันนี้เข้าสายไฟหรือว่าต้นต้นไม้นี่นกเหยียบสายไฟหรือเหยียบต้นไม้ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ต้นไม้ต้นท่อนอยู่ในข้างหัวบ้านเขาเลยล่ะ
อ๋อเป็นนกที่ได้จากอ่าหรือไม่ว่าใส่ต้นไม้
แม่นครับ
เฉลยเจ้าไหนเจ้า
ที่เรียกอ้างนี่ครับ
เจ้าอ่างที่มาจากอ่าอาจารย์เพิ่มใช่ไหม
ครับ
โอ้โหจากนครปฐมพูดง่ายๆ
ครับ
ไหนเอามาดูหน่อยที่นกเป็นนกลูกผสมใช่ไหม
แม่นครับลูก
เอามาชมหน่อยมาชมหน่อยนั่นแหละนั่นแหละ อ่านะครับก็มาแล้วก็ต้องเนี่ยครับเวลาไปดูนกเนี่ยมันต้องมีเจ้าของอย่างเงี้ยครับอ่าเวลาผมไปบางทีไม่เจอเจ้าของมันก็ไม่คือไม่รู้ข้อมูลเบื้องต้น นะครับซึ่งเราไม่ทราบนกเลยว่านกอะไรยังไงเราก็ด้วยเบื้องต้นว่าลายที่เราดูนั่นแหละนะครับแต่ทางที่ดีก็ต้องต้องมีเจ้าของด้วยนะครับนี่ใช่ไหมเซียนตัวที่เปิดผ้าออกเมื่อวานเฮ้ย
แม่นครับ ผ่านนี้ละแม่นตัวนี้ละ
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้แหละที่เปิดแล้วมันคูเลยใช่ไหม
ครับ
อืม ครับอ่ะนี่แหละอันนี้เป็นลูกผสมใช่ไหมเซียน
แม่นครับ
เออเพราะว่า ตอนคูเนี่ยมันนั่นอยู่แต่พอมา ตอนเรียกเนี่ยติดลมเลยนะคำที่สองติดลมรู้เลยว่าเป็นเป็นอ่านกลูกผสมมานะครับ
แม่น
อ่าคูมันคูก็ยังโอเคอยู่นกตัวนี้ มีอ่างแล้วไม่ไม่มีว่าไม่มีอ่างนะเมื่อวานนี่เซียน
มื้อนี้อยู่บ้านนี่แต่เช้ามันนำแต่เช้าบ่มีอ่างเลยมาสายๆพี่จังออกมาสี่ห้าสามสี่ห้าค่ำ
อืม เอาละครับเอาละครับเห็นนก นี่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  ครับ ติดลม อืม อืม ครับอืม เล่นได้ทุกที่เนาะเซียนเนาะนกลูกผสมนี่เนาะใช่ไหม
แม่น
หมายถึงว่า เอาขึ้นยังไงก็ขันกี่ไม้ก็ขันเลยยังไง มันมีเหนื่อยไหมมันมีแบบว่าเริ่มล้าเริ่มอะไรไหมเซียนนก
มื้อ มันก็มีล่าเนี่ยครับอาจารย์เพราะว่ามื้อนึงผมเคยเล่นมันหลายสุดสี่สิบหกไม้
<laughs> สี่สิบหกไม้ โอ้โห ย้ายยังไงนี่ย้ายตั้งแต่ กรุงเทพถึงภาคใต้เลยหรือว่ายังไงนี่ สี่สิบหกไม้นี่
สายไฟน้ำแน่ต้นไม้น้ำแน่แหล้ว ไม้ละสิบนาทีผมก็ขึ้นเนาะ
โอ้หมายถึงว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวย้าย
แม่น
สี่สิบหกไม้
สี่สิบหกไม้ละมื้อนึง
ค่ำไหมนี่หรือยังไม่ค่ำนี่สี่สิบหกไม้นี่
ประมาณ สี่โมงแลงอะ
ยังไม่ค่ำอีกสี่โมงยังได้อีก
ประมาณขึ้นตั้งแต่ พอแต่เริ่มมีแสงออกมานี่ขึ้นแล้ว
โอ้ แล้วที่ไปป่าภูเขาตัวไหนไป
ไปป่าภูเขาแม่นบ่
อ่า เจ้านี้ไหม
ไปป่าภูแม่นเอาอ้างนี่ล่ะไป
ทั้งพูดง่ายๆว่าทั้งทั้งสองวันที่ไปใช่ไหม
แม่นครับมันก็ถามว่าภูเขามันเป็นภูเขาคือยังบ้านเฮานี่บ่ก็บ่ถึงกับบ้านเฮาเด้มันเป็นแบบเป็นไร่นาเป็นภูตีนเขาจังซี่แหม
ครับ อืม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 ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดแบบเขาแท้มันก็ต้องคือจังอยู่หน้านี่ก็ถือว่าเป็นภูเขาอยู่ที่หน้าผมนี่
อ่า ครับ อืม เนี่ยครับ ม โอเคครับโอ้ มาเปิดผ้ามันก็จัดเลยเมื่อวานนี่นะครับ อ่าเอาละทีนี้เอานกมาหมดอย่างนี้ก็คิดว่าอย่างน้อยต้องมี อยู่นานขนาดนี้อย่างน้อยต้องมีสองวันใช่ไหม
อย่างน้อยต้องมีแหละครับวันครึ่ง
<laughs> วันครึ่งอ่าอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็มาอยู่ก็ นี่แหละมัน ที่บ้านก็เหมือนยังไงก็อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับบ้านมันมาอยู่ตอนไหนมันก็ มีความสุขนั่นแหละครับผมอ๋ออ่าก็นึกว่านั่นนะครับก็เป็นทำคลิปเป็นขำๆไม่ใช่นะครับว่าเชนเวทไม่มาจริงๆมานานแล้วล่ะ มา <laughs> แต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็เลยเอาอ่าหัวหารนะครับเอาหัวหารใส่อ่า ฟูรดานใส่ยาฆ่าหมัดยาฆ่าอะไรอย่างดีเลย
พอดีเลย ถือว่าทายาไปในตัวเลย
<laughs> เอาแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอ คงจะได้ไปร่วมต่อนกกันเนาะเซียนเนาะ
แม่นแล้วไปไปไป
ไม่ใช่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้อยู่ไหนละเซียนนี่อยู่นอกว่าแล้วไม่ใช่นะ
อ๋อบอบอ
เออ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานเอ้าเดี๋ยวไปคารวะลูกพี่หรือยังเนี่ยนี่ ฮะ
โอ้ยเห็นทักแชท
ช่างใหญ่
เห็นทักแชทหามาแต่เมื่อคืนแล้ว
โอ้
กดถึกใจมานะกดแบบว่ากดอันกดเยี่ยมมานะ
โอ้ เออเดี๋ยวจะพาไป
ผมก็เลยว่าจะพิมพ์ไปอยู่ว่าใครป่วย
เดี๋ยวจะพาไปหารอบรอบหน้าเดี๋ยวจะพาไปต่อภูเขา นะครับเนาะก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะครับไม่ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเม็ดอะไรนี่จะเรียกเซียนเม็ดอะไรนี่เซียนเม็ดนวะหรือเปล่านี่
โอ้ย
ฮะ
นี่ละเซียนนี่เขาสนกวาง
<laughs> กลับมาเป็นเซียนเม็ดของสุนกวางแล้วนะครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ